ลุงยิ้ม โอ้โย Ingenting. Instick. โอ้ ฮะ เยอะ โอ้ร้อน ร้อนเลยร้อนเลย โอ้ยขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกท่าน นี่ เราปลูกเสร็จ ก็เป็นตุ่มตะป่ำ ไม่เสมอต้นนะคะ แต่ก็ได้ปลูกแล้ว ก็ดีหน่อย ได้ปลูกแล้วก็ดีหน่อย เดี๋ยวเขาก็สวยนะคะทุกคน เดี๋ยวเขาก็สวย เยอะ ป้าโมนาจะหาอะไรไปปลูกตรงนั้นอีกหลุมหนึ่ง ไม่รู้จะเอาดอกอะไรไปปลูก ป้าโมนาจะหาอะไรอ๋อป้าโมนาจะเอาไม้ ไปเสียบมาร์กไว้ ว่านี่คือดอกไม้นะอะไรเงี้ย เพราะว่า บางต้นก็เหลือแต่ยอดหลิมๆหนึ่ง ยอดหลิมๆ โอ้โอ้ โอเคอันที่ เป็นตลิด
Så river det igen, jo. Så river det der i
โอเค
Så river. Så står der. En gang til. Der er den er derovre.
ต้องมาคาดเขานะคะ ดินไม่เสมอ คือต้องให้ดินเสมอ เหมือนจะได้ รู้ว่าไม่มีรอยใครเดินเข้าไปเหยียบ ก็คือประมาณนั้นนะคะ ประมาณนั้น ขอบคุณทุกท่านจ้า มารดน้ำต้นไม้กันมา เย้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  โอ้ย